สวัสดีครับ เจอกับพี่โทนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่โทนี่จะออกไปทำงานนะครับ เช้านี้ก็หยิบหมวกคู่ใจนะครับ กับแว่นตาที่จะออกไปทำงาน หลาย ๆ ครั้งนะครับ พี่โทนี่ลำบากต้องไปค้นหาหลาย ๆ จุดหมวกไม่รู้ตั้งที่ไหน วันนี้พี่โทนี่ง่ายแล้วนะครับ พี่โทนี่ได้ตัวแขวนหมวกมา ซึ่งอยู่หน้าประตูด้วย แล้วแต่ใครจะแขวนตรงไหน ซึ่งทำง่าย พี่โทนี่ได้ที่แขวนหมวกมาสามารถ เก็บหมวกที่เราชอบที่เรารักหรือชีวิตประจำวันที่ต้องใช้ หรือจะเก็บแว่นตาเราก็ทำได้ง่าย ๆ นะครับ วันนี้พี่โทนี่มาแนะนำชุดเก็บหมวกหกชิ้นหกชิ้นนะครับหกชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ หรือใครจะเลือกได้มีแปดชั้นก็มีสิบสองชั้นก็มีสำหรับพวกบ้าหมวกนะครับ แนะนำเลยไอเทมดีให้ดูนะครับมีเก็บแว่นตานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องพิเศษนะครับสำหรับใส่แว่นตาของเราได้ด้วยนะครับ หรือจะเก็บหมวกก็เก็บได้ง่ายนะครับ ทุกวันกลับมาถึงก็เก็บแพ็คใส่ช่องได้เลยนะครับ ใส่ง่ายใช้สะดวกนะครับ แยกออกไปประเภทที่ทำงานนะครับ หรือส่วนตัวนะครับ ไม่เลอะไม่เปื้อนนะครับ ใช้หยิบจับง่าย ใช้ได้ทุกวันนะครับอ่ะวันนี้แนะนำเลยปักตะกร้าไว้ให้รีบเลยนะครับ สินค้าโปรอยู่ไม่ถึงร้อยนะครับ แนะนำเลยครับ ชุดเก็บหมวกเก็บแว่นตาอเนกประสงค์ แถมขาแขวนให้ด้วยนะจ๊ะ รีบเลยจ้า